เปิดคลิปมาทุกอย่างก็เหมือนในเรื่องหลัก แต่ที่เปลี่ยนไปของจักรวาลนี้ก็คือพี่ม่วงกูแม่งทิ้งทุกคนไว้ข้างหลังไอ้เหี้ย เนื้อเรื่องทุกอย่างก็เป็นไปตามจักรวาลหลัก แต่ที่เปลี่ยนไปรอบนี้ก็คือไม่ใช่แคริเออร์แอสโตแต่แม่งมาเป็นกองทัพเลย ก่อนที่แคริเออร์จะได้โผล่มา พอตากล้องกูเห็นเท่านั้นเนี่ย วิ่งสิเหี้ยรอเหี้ยอะไรอยู่ล่ะ หลบไปแล้วก็ไม่รอด ตากล้องกูเดี้ยงคาที่ไปแล้ว ก่อนที่กล้องจะแพนมาหาพี่ไททันคาเมล่า ก็ไม่รอดก็โดนบุกตามระเบียบ และแอสแลนก็ได้พูดออกมาว่า การโฟกัสของแกน่ะเก่งเลยทีเดียว แต่ขาดการมองภาพรวม ไม่รอช้าพี่ใหญ่กูว่าได้ยิงกระสุนพลาสมาใส่เข้าไปหนึ่งนัด และแอสแลนก็ได้หันมาพูดกับพี่แดงกูว่า ส่วนแก แกจะต้องตายอย่างอนาถ พร้อมกับแอสแลนก็ได้ทำการเรียกกองทัพแอสโตมายังจุดที่ไททันทั้งสองอยู่ พล็อตทุกอย่างเหมือนในเนื้อเรื่องหลักเป๊ะ Mothership ก็ได้ทำการโผล่มา ก็ได้มีเดสทรัคเกอร์ตัวหนึ่งได้ทำการโจมตี แต่พี่ใหญ่รับได้และก็สวนกลับไปทันที พร้อมกับกองทัพแอสโตที่กำลังโจมตีพี่ใหญ่ พี่แดงกูนั่งเอ๋ออยู่ก็โดนเหมือนกัน ที่เดสทรัคเกอร์ตัวนั้นจะได้ทำการพุ่งชนพี่แดงกูจนกระเด็นไป ไม่พอแค่นั้นก็โดนเลเซอร์จี้ซ้ำไปอีกทีหนึ่ง พี่ใหญ่ที่เริ่มเห็นท่าว่าจะสู้ไม่ไหวก็พยายามจะหนี แต่ก็ได้มีกระบือตัวหนึ่งบินมาชนพี่ไททันกู แล้วก็มีแอสโตตัวหนึ่งได้ทำการปล่อยวัตถุปริศนาลงมา ก็แอสแลนก็ได้พูดออกมาว่า น่าผิดหวังมาก มันจบตั้งแต่แรกเลย ทำลายพวกมันซะ ก่อนที่พี่ไททันแคมพยายามจะลุก แล้วก็ได้พูดออกมาว่า พวกเขาไม่สามารถหยุดพวกเราได้ พวกนายจะต้องรอดไป ก่อนที่เลเซอร์ทุกกระบอกจะได้ปลิดชีพพี่ใหญ่ไป ตากล้องก็ได้ทำการมองหน้าแอสแลนเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ตากล้องจะได้สิ้นชีพไป เหตุการณ์นั้นทำให้เผ่าคาเมล่าทุกคนได้เสียใจของการจากไปของไททัน ก่อนที่ตากล้องจะได้แพนกล้องมาหาพี่คาเมล่า สองจุดศูนย์ แล้วข้างนอกก็ได้มีเสียงบางอย่าง ไม่ทันไรสถานที่ตรงนั้นก็ได้ระเบิดออกมา ทำให้ได้รู้ว่าแรงระเบิดนั้นเกิดจากพันธมิตรสู้กับ G Toilet พันธมิตรทุกคนก็พยายามจะสาดกระสุนยิงใส่ G Toilet ก่อนที่เฮลิคอปเตอร์คาเมล่าจะโดนเก็บไปก่อนคนแรก โดยฝีมือของพี่เบอร์เซิร์ก พี่เบอร์เซิร์กก็ได้ทำการโชว์หล่อกระโดดยิงไปหนึ่งที และพี่ทีเจก็ได้ทำการเก็บสไตเดอร์ไปหนึ่งตัว G Toilet ที่คิดว่าทุกอย่างจบแล้วก็ได้พยายามจะหนี พี่ม่วงก็ได้ปาดหน้าไปหนึ่งที พร้อมกับได้เอ่ยประโยคนึงขึ้นมา ชีวิตของแกจะต้องจบลงวันนี้